You're listening to เค เอส Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
ส่วนเหตุผลสำคัญตอนนี้นะครับปีสองพันยี่สิบสามเนี่ย นะครับคุณลองดูจากหน้าหุ้นหลักๆเนี่ยนะครับโทษโทษนะครับลองดูจากหน้าประมาณการหลักๆเนี่ยคือสิ่งสิ่งหนึ่งเลยคือมันมาจากฐานที่มันสูงมาก นะครับมันมาจากฐานที่มันสูงคือเงินเฟ้อมันมาจากเก้าอ่ะมันลงมา แปดจุดห้า มาแปด มา เจ็ดจุดห้า มาเจ็ด มาหกเนี่ย ภาคการจ้างงานเคยจ้างงานผมจำได้ตัวเลขเลย สามแสน ถึง สี่แสน เนี่ยนะครับต้นปีเนี่ยนะครับ non farm payroll นะบางเดือนนี่แตะ สี่ห้า แสนด้วยนะนะครับก็ค่อยๆชะลอลงมานะครับสองเหตุผลครับที่ทำให้ในปีสองสี่เนี่ยอาจจะไม่ได้เล่นเหมือนสองสามนะครับอันดับแรกก่อนถ้าคุณลองจินตนาการดูเงินเฟ้อมันอยู่เก้าภาคการจ้างงานเดือนนึงมันอยู่ สี่ห้า แสนอะ เวลามันดิฟนิดนึงอะจากเก้าอะครับ มันลงมาออกมาจริงๆคือสมมุติว่ามันจากเก้ามันลงมา แปดจุดห้า ลงมา แปดจุดสาม เห็นไหมครับว่า range มันเยอะ แต่ตอนนี้พอฐานมันเริ่มต่ำครับทุกคนฐานมันเริ่มเหลือ สามจุดหนึ่ง แล้วคาดการณ์เหลือสามเห็นไหมครับว่า error อ่ะมันลดลงละในช่วงที่ผ่านมาพอ error มันเยอะคนมันเก็งกำไรได้เช่นพอมันมากกว่าที่คาดเยอะหุ้นร่วงแรงๆเลยพอมันต่ำกว่าที่คาดการณ์ไว้หุ้น finance หุ้นโรงไฟฟ้าหุ้นบางตัวที่มันเล่นกับ rate sensitivity ขึ้นเลยแต่พอตอนนี้พอมันลงมาเหลือ สามจุดหนึ่ง สองจุดเก้า สองจุดแปด สองจุดเจ็ด มันทำให้ช่องว่างที่มันจะมีโอกาสในการ error หรือว่าการ miss เมื่อเทียบกับฐานที่มันอยู่เก้าอ่ะมันลดลงครับ นี่คือเรื่องแรกที่อยากจะฝากทุกคนไว้ว่าปีหน้าเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีสามารถแก็บในการเล่นเก็งกำไรกันเหมือนเดิมได้เพราะว่าฐานมันไม่ได้สูงเหมือนเดิมแล้ว นี่คือเรื่องแรก เรื่องที่สองถ้าคุณดูจากชาร์ตเนี้ย คุณจะรู้เลยว่าตลาดหุ้นนะครับในปีสองสามเนี่ยมองว่าถ้าดอกเบี้ยอ่าถ้าเงินเฟ้อ กับภาคการจ้างงานลงเนี่ย ดอกเบี้ยมันจะเริ่มลง ถูกไหมครับแต่ตอนนี้ภาพมันไม่ได้เหมือนเดิม ภาพมันเป็นว่าถ้าเงินเฟ้อกับดอกเบี้ย แล้วก็พวกค่าการจ้างงานนะครับลงแรงๆเนี่ย ตลาดหุ้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบรับเหมือนในปีสองสามครับ นี่คือ key highlight เลยนะครับในปีสองสี่ที่ผมว่าหลายคนน่ะก็อาจจะอาจจะค่อยๆเริ่ม price in เข้ามา เพราะว่าตอนนี้ คนจะเริ่มกังวลเหมือนจีนแล้ว เพราะว่าอะไรครับจีนเนี่ย เงินเฟ้อเนี่ยไม่ต้องกังวลแล้วนะครับกังวลเงินฝืดแล้วครับ จีนตอนนี้ ซี พี ไอ ติดลบไปแล้วและล่าสุดประมาณการเมื่อวานนี้ที่ผมอาจจะไม่ได้พูดแบบต่อเนื่องแบบนานๆเนี่ยนะครับ จีนเองเนี่ยพอเวลาเงินเฟ้อติดลบเนี่ยสิ่งที่เขามีความกังวลต่อเนื่องกันมาเลยเนี่ยคือ มันดึงไม่กลับ นะครับคือเงินเฟ้อจีนเนี่ยเวลามันลงมาติดลบเนี่ย นี่เห็นในอย่างในชาร์ตนี่เห็นไหมครับพอมันติดลบแล้วเนี่ยแล้วผมดูประมาณการเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่ากว่าที่เงินเฟ้อของทางประเทศจีนทั้ง ซี พี ไอ กับ พี พี ไอ จะกลับมาเป็นบวก คนเขามีการประมาณนักวิเคราะห์นักเศรษฐศาสตร์เขามีการประมาณกันว่าจะใช้เวลาสูงถึงหกเดือนนะครับทุกคน ผมก็เลยแบบโอ้โหเฮ้ย คือคือผมอะไม่ได้มีความรู้ลึกขนาดประมาณการเงินเฟ้อในจีนแบบเป๊ะๆได้ขนาดนั้นนะแต่ว่าดูใน consensus ของทางประเทศจีนเนี่ยเขาใช้ว่ากว่าที่สีเหลืองกับสีฟ้าเนี่ยก็คือสีเหลืองคือ ซี พี ไอ กับ พี พี ไอ เนี่ยจะกลับมาเป็นบวกอะ หกเดือนนะครับทุกคนคือกลางปีหน้าเลยนะครับ นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ คนส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มมีการกลับลำแล้วเริ่มมีการประมาณประมาณการและมีการกลับมาวิเคราะห์กันว่าตัวเงินเฟ้อนะครับของทางประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ เลี้ยงอยู่บริเวณประมาณแบบนี้ นะครับคือเราใช้เวลาประมาณเอ่อหนึ่งปีครึ่ง เงินเฟ้อกดจากเก้าลงมาเหลือสาม แต่จากสามลงไปถึงเหลือสองเนี่ยเห็นไหมครับทุกคน เหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะคุณกดดอกเบี้ยหายจากเก้าลงมาสามคุณใช้เวลาปีครึ่งนะครับ แต่จากสามลงไปสองอ่ะนะครับแค่เปอร์เซ็นต์เดียวอ่ะ หกเปอร์เซ็นต์ คุณใช้ปีครึ่งอ่ะแต่อันเนี้ยเปอร์เซ็นต์เดียวอ่ะแล้วเวลาลงต่อจากนี้นะครับผมบอกเลยนะว่าลงแรงๆไม่ดีแล้วนะครับ ตอนนี้มันเหลือสาม ต่ำกว่าสองนี่คือไม่ดีแล้วนะเพราะคุณต้องดูเชิงใน relative กับ bond yield กับดูในเชิง relative กับ จี ดี พี ของอเมริกาด้วยนะ นะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมบอกกับทุกคนเลยนะว่าอย่าเข้าใจผิดนะว่าเงินเฟ้อจากจากวันเนี้ย จากวันเนี้ยจากสามลงไปเหลือสองอ่ะมีเวลาหนึ่งปีค่อยๆลงครับไม่ใช่แบบไตรมาสแรกจากสามลงมาเหลือสองเลยอ่ะอันเนี้ยหุ้นร่วงนะครับ หุ้นร่วงนะครับ มันจะต้องให้จากสามลงไปสองประมาณหนึ่งปีแล้วค่อยๆลง นะคุณเลยจะเห็นได้เลยว่าจากเนี้ยคนเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยเงินเฟ้อ นะซึ่งถ้าถามผมนะถ้าถามผมนะตอนนี้เงินเฟ้ออ่ะให้ตัวอสังหากดอย่างเดียว นะครับอสังหาตอนนี้เงินเฟ้ออยู่ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ housing inflation ให้มันกดอย่างเดียวแต่ไอ้ core good กับ core service อ่ะผมบอกเลยนะว่าไม่ต้องกดลงแรงๆแล้วนะ จากรายงานต่อจากนี้ไปอ่ะอย่ากดแรงนะถ้ากดแรงปุ๊บเนี่ยคนมันจะเริ่ม price out soft landing แล้วไป price in hard landing แล้วนะ และถ้าเป็นภาวะแบบนั้นน่ะดอกเบี้ยลงหุ้นจะไม่ขึ้น เพราะมันจะกลับกลายเป็นภาวะที่สัปดาห์ที่ผ่านมาผมเคยบอกกับทุกคนว่าดอกเบี้ยลงเนี่ยมีสองภาวะนะ นะดอกเบี้ยลงอ่ะมีสองภาวะคือภาวะ bullish flattening คือบนซ้ายกับ bullish steepening นะครับทุกคน นะเพราะฉะนั้นถ้า non farm payroll ลงไปเหลือต่ำกว่า เจ็ดหมื่น ดอกเบี้ยอยู่ๆแบบเงินเอ้ยโทษนะเงินเฟ้ออยู่ๆแบบเฮ้ยต่ำกว่า สองจุดห้า และต่ำกว่า สอง ภายในไตรมาสหนึ่งปีหน้า ไม่ใช่เรื่องที่ดีเลย มันจะเป็นมันจะเป็นการ price out soft landing แล้ว price in hard landing และทำให้เคสที่เกิด bullish flattening กลายเป็น bullish steepening นะครับ แล้วหุ้นจะไม่ได้ perform เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นกลยุทธ์เวลาเราดูในปี สองสี่ เนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือน สองสาม แล้วนะครับนี่เป็นสิ่งที่วันนี้ผมอาจจะวิเคราะห์ที่ไม่ต้องลงไส้ในแล้ว แต่ดู demand กับ supply แล้วอธิบายให้กับทุกคนเห็น แล้วลงมาในภาวะพันธบัตรให้กับทุกคนดูนะครับว่าต่อจากนี้ไม่ควรลงแรงๆแล้ว เพราะคุณเห็นประเทศที่ลงไปแล้วอย่างจีน ลงแล้วเอาขึ้นไม่ได้นะครับ เวลาคนเวลาคนเข้าสู่ภาวะ deflation หรือว่า disinflation จาก inflation แล้วเนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยนะครับ แล้วก็ใช้เวลาในการกลับมากระตุ้นเยอะนะครับนี่เลยเป็นเลยเป็นสิ่งที่อยากฝากกับทุกคนไว้นะครับ ว่าต่อจากนี้นะเราอาจจะต้องกลับมาดูนะครับในฝั่งของปัจจัยพื้นฐานเพิ่มเติมขึ้นแล้วนะครับในปี สองสาม เนี่ยคุณจะเห็นได้เลยว่าภาพส่วนใหญ่เนี่ยดูเป็นเทรนด์ดอกเบี้ย ดูกลยุทธ์นะครับแล้วภาพใหญ่มันเป็นอย่างนั้น แต่ สองสี่ เนี่ยผมว่ามันอาจจะใช้ไม่เหมือน สองสามนะ สองสี่ เนี่ยมันจะเริ่มเล่นยากขึ้นนะครับใครที่คิดว่าปี สองสาม หุ้นเล่นยากขึ้นแล้ว คุณทำใจไว้ก่อนเลย สองสี่ เนี่ยมันจะเริ่มเล่นยากขึ้น เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ enjoy ตามดอกเบี้ยเหมือนเดิมแล้ว มันต้องดูพื้นฐานเข้ามาแล้ว แล้วมันต้องดูเรื่องของเศรษฐกิจเข้ามาแล้ว และปีนี้คุณอาจจะเหมือนดูเป็นกลยุทธ์ภาพใหญ่ว่าเอ้ยเทรนด์ดอกเบี้ยนะครับ อย่างในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเทรนด์ดอกเบี้ยปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับ เล่นง่ายมากเลย คือแบบเล่นรู้เลยว่าต้องเล่นอะไรอ่ะนะรู้รู้เลยว่าเงินต้องหมุนไปอยู่ในหุ้น ไปอยู่ใน NASDAQ ไปอยู่ในเมกาไปอยู่ใน REIT อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ คือมันมันมันไม่ได้ยาก แต่ของของบ้านเรามันยากนะของบ้านเรามันยากนะ เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยผมขออนุญาตอัปเดตภาพหนึ่งให้กับทุกคนเห็นแล้วกันว่าจริงๆปี สองสามอ่ะมันสะท้อนอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างดีเลยนะว่า asset allocation น่ะผมว่ามันช่วยคุณได้นะครับ การ manage การเอาเงินไปลงใน product เนี่ยมันช่วยคุณได้นะครับนะครับ คือทั้ง ยู เอส ดี ที นะครับ ทั้งฝากเงินนะครับ ทั้งหุ้นกู้นะครับ ทั้งในฝั่งของการกระจายไปอยู่ในหุ้นต่างประเทศบางส่วนเนี่ยมันช่วยคุณได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือบางคนบอกว่ายึดติดนะครับลงทุนในหุ้นไทยอย่างเดียว บางคนเกี่ยงเรื่องภาษา บางคนบอกว่าเอ้ยผมผม pro หุ้นไทย ผมมี insight ผมเก่งอย่างเดียว ปี สองสามเนี่ยผมว่ามันเป็นบทเรียนละนะเพราะฉะนั้นปี สองสี่เนี่ยนะครับผมว่ามันเป็นการกระจายตัวนะกระจายตัวกระจายอยู่ในหุ้นต่างประเทศนะครับอ่ะโดนภาษีก็ลงทุนในกองทุนนะครับผมว่าอย่างน้อยๆเนี่ยบางทีมันทำให้มันสามารถกระจายตัวแล้วรู้ว่าเฮ้ยภาพแบบนี้เล่นทองคำภาพแบบนี้ short น้ำมัน ภาพแบบนี้ long หรือ short ประเทศไหน นะครับเพราะว่าภาพมันจะเริ่มเปลี่ยนแล้วนะ นะครับในปีสองสามเนี่ยมันมองแบบนึงสองสี่มันอาจจะมองอีกแบบนึงก็ได้ นะภาพมันไม่ได้เหมือนกันเลย นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากจะฝากกับทุกคนไว้คร่าวๆ